สวัสดีนักเรียนสายชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในรายวิชาสุขศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คืออาหารหลักห้าหมู่เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยครับ อาหารหลักห้าหมู่นะครับ อาหารหมายถึง สิ่งที่รับประทานเข้าไปแล้วทำให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายและช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง อาหารแต่ละชนิดที่รับประทาน ในแต่ละวันให้ประโยชน์ที่จำเป็นต่อร่างกายแตกต่างกัน ดังนั้น จึงควรเลือกรับประทานอาหาร อย่างหลากหลายและเหมาะสมกับร่างกายนะครับ อาหารหลักห้าหมู่ ความสำคัญของอาหารหลักห้าหมู่นะครับ อาหารที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกายเรียกว่า อาหารห้าหมู่ซึ่งมีดังนี้ อาหารหมู่ที่หนึ่งได้แก่ นม ไข่เนื้อสัตว์ต่างๆถั่วเมล็ดแห้งและงา ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงและช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ อาหารหมู่ที่สองได้แก่ข้าวแป้งน้ำตาลเผือกและมันให้พลังงานแก่ร่างกายนะครับ อาหารหมู่ที่สามได้แก่พืชผักต่างๆซึ่งช่วยบำรุงร่างกายให้ทำงานเป็นปกติทำให้ขับถ่ายได้คล่อง และช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆนะครับ ต่อมาเรามาดูเลยครับ อาหารหมู่ที่สี่ได้แก่ ผลไม้ต่างๆที่ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรค ให้กับร่างกายและช่วยให้ขับถ่ายได้คล่องนะครับ อาหารหมู่ที่ห้านะครับ เราก็มาดูกันเลยครับได้แก่น้ำมัน ไขมันของพืชและสัตว์ ซึ่งจะให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย คราวนี้เรามาดูกันนะครับ ในแต่ละวัน เราควรรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ และเพียงพอกับความต้องการของร่างกาย ซึ่งควรทำควบคู่ไปกับการออกกำลังกาย และการพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อให้ร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ส่วนใบงานในสัปดาห์นี้นะครับ ครูโต้งก็ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง ก่อนรับประทานอาหารควรปฏิบัติอย่างไร อ่าข้อที่สอง บอกวิธีการปฏิบัติตามหลักการเลือกรับประทานอาหารที่ถูกต้องครูคิดว่าไม่น่ายากนะครับ ถ้าเบื้องต้นนักเรียนได้เรียนมาแล้วนะครับ ส่วนในสัปดาห์นี้ ครูโต้งก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ เรียนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามครูโต้งด้วยนะครับ และเราไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ